รักข้ามโขงรักต่างวัยความแตกนะครับเนาะ หลังจากผมลงคลิปหัวหน้าสมคิดหนุ่มเมืองอุบล กับน้องสอนเมืองอุทุมพร สะหวันนะเขต รักกันมาปีกว่า วัยหวานแห่งปี คู่วัยหวานแห่งปี ลงคลิปไปบ่ทันพอ 2 มื้อนะครับนะ ความแตกครับ กลายเป็นว่าหัวหน้าสมคิดเป็นชู้กับเมียเขามา 2 ปีนะครับนะ โอ้ ส่งรายวันมื้อละ 500 ให้น้องเขาล่ะ คิดว่าจะเป็นแฟนกันนะครับนะ แฟนเขาคือผัวน้องสอนมาเห็นคลิปผมกับญาติๆ เขานะครับนะ กับน้องสาวผัวน้องสอนมาเห็นคลิปผมแล้ว โทรมาถามผมอย่างใหญ่เลยครับ ว่ามันเรื่องจริงบ่ ภาพตัดต่อบ่ ภาพที่เขาหอมแก้มกันนะครับเนาะ ผู้ใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็เห็นคลิปอยู่ตั๊วครับ สองสามคลิปที่ผมลงไปนะ เรื่องใหญ่เลยครับ ความแตกเลยครับ กลายเป็นหัวหน้าสมคิดเป็นชู้กับเมียเขานะครับ มา 2 ปีกว่าส่งให้วันละ 500 นะครับ บ่แปลกว่าน้องสอนมาไทยบ่อยู่กับหัวหน้าสมคิดนะครับ อยู่ห้องไผห้องมันแหละครับ บางคนก็บอกผมว่าเช่าห้องอยู่กับหนุ่มลาวนำกันนะครับ เกิดเป็นรักสี่เส้านะครับ นี่แหละครับ แชทสาวน้องผัวเขานะครับ น้องผัวน้องสอนบอกผม ถามผมเป็นความจริงบ่ คลิปตัดต่อบ่นะครับ ที่เขาหอมจูบกันนะ ผมก็บอกว่าเรื่องจริงนะครับ แล้วก็น้องเขาก็โทรไปหาหัวหน้าสมคิด หัวหน้าสมคิดก็ว่าผมบ่รู้ว่าน้องสอนมีผัวมีลูกแล้วสามคนนะครับ เขาก็ให้อภัยหัวหน้าสมคิด กับยกยอผมนี่ครับ ชมเชยผมว่าคันบ่เห็นคลิปผมนี่สิเป็นงัวเป็นควายตั้งนานตั้งโดนนะครับ หัวหน้าเพิ่นก็บอกว่าโดนเมียสวมเขาไว้ 2 ปีกว่าแหละ บ่แปลกใจที่ไปไทยกลับไปกลับมาบ่อยๆ นะครับ แล้วก็น้องเขายังบอกว่าน้องสอนนี่คบกับหนุ่มอเมริกาอยู่ครับ หนุ่มอเมริกาก็โอนให้เดือนละ 200 เดือนละ 250 เหรียญก็มีนะครับเนาะ เป็นรักสี่เส้าเลยครับ ถ้าหนุ่มอเมริกาได้ยินคลิปนี้ เห็นคลิปนี้ก็เป็นชู้กับเมียเขาอีกนะครับนะ ผมถึงบอกว่าให้เบิ่งคลิปเฮฟวี่รักข้ามโขงนะครับ น้องสอนนี่บ่แม่นสาวเปิดใจเลยครับนะ ผมเอารูปมาลงบ่ได้ครับบาดนี้ เขาจะสั่งผมลบคลิป เพราะว่าผมลงไปคลิป 1 คลิป 2 นะ เขาสั่งผมลบคลิปครับ ผมก็เลยถามย้อนไปลบคลิปทำไม ในเมื่อผมลงคลิปยกยอคู่รักแห่งปี ความเลยแตกครับ บัดทีนี้ผมก็สงสัยว่า เอ้ย เคยเห็นน้องอุทัยสั่งลบคลิปกับหนุ่มเยอรมัน น้องอุทัยนี่มีปัญหาแล้ว มาเจอกับน้องสอนสั่งผมลบคลิป ผมก็เลยมาลาวครับ ตอนนี้ผมอยู่ลาวนะครับ มันเป็นกลางคืนนี่เห็นบ่ครับ ทางสายเปลี่ยว แต่ว่าผมบ่มีปัญหาครับ ผมบ่สนใจนรกสวรรค์นะครับ นี่หนทางเมืองลาวนะครับ ผมก็ไปบ้านน้องสอน ไปหาความจริง แล้วผมก็มาเที่ยวลาวพร้อมนะครับ เพราะว่าเฮาต้องเล่าเรื่องจริงเท่านั้น บ่มีการโกหกกันนะครับ บ่มีการนั่งเทียน คลิปเฮฟวี่รักข้ามโขง บ่มีการมโนครับ เอาเรื่องจริงมาเล่าสู่กันฟังนะ พิสูจน์ความจริงถึงประเทศลาวเลยครับ จะได้รู้ว่าน้องสอนมีผัวจริงๆ ครับ มีลูกสามคน ยังบ่ทันเลิกรากับสามีอยู่ มีน้องสาวสามีคนหนึ่งที่แชทกับผมบอกผมเนี่ยครับ ขอบใจขอบคุณคลิปเฮฟวี่รักข้ามโขงเด้อ ที่ลงคลิปให้รู้ความจริง ว่าพี่สะใภ้มีเล่นชู้กับคนไทย เล่นชู้กับคนต่างประเทศ แล้วก็ยังบ่ทันเลิกกับผัวอยู่ อนาคตก็อาทิตย์สองอาทิตย์เลยครับ จะเอาผู้ใหญ่มาคุยกัน ปรับใหม่กันนะครับ ประเพณีของคนลาว ผู้ใดเลิกรากันก่อนก็จะถูกปรับแล้วครับ น้องสอนจะถูกปรับหรือแฟนน้องสอนจะถูกปรับบ่รู้แล้วครับเนาะ แล้วก็หัวหน้าสมคิดก็ได้โทรคุยกับน้องผัวน้องสอน คุยกันแล้วนะครับ เป็นชู้กับเมียเขา 2 ปี เกือบ 2 ปีโดยบ่รู้ตัว ส่งเงินให้เขาวันละ 500 วะ ขับแท็กซี่ส่งเงินให้เขานะครับ ดีนะครับ บ่เข้าไปแต่งเขานะ คันแต่งกันเนี่ย โอ้ หนักเลยครับเนาะ เมื่อวานผมก็ถามว่า จริงบ่แม่ คุณแม่น้องสอนเสียชีวิต น้องผัวก็บอกว่าเสียที่ไหน ยังอยู่บ้านเลยนะครับ หัวหน้าสมคิดโดนไปแล้วครับเนาะ น้องสอนบอกว่าแม่เสียชีวิต หัวหน้าสมคิดก็ซอยงานบุญงานศีลนะครับ แต่คุณพ่อเสียจริงๆ นะครับ ผมยังหลงโดนหลอกเลยครับว่า คุณแม่คุณพ่อเสียชีวิตนะครับ ที่ไหนได้คุณแม่ยังยังอยู่ครับ ผมก็ไปเลี้ยงหมูกระทะเนี่ย ผมมาลาวเลยครับ ผมกลับ 4-5 ทุ่มนะครับ มืดๆ โอ้ เรื่องใหญ่เลยครับเนี่ย ถ้าผมบ่ลงคลิปเนี่ย จักไผสิหลอกไผแล้วครับ รักสี่เส้านะครับเนาะ ผมบ่เข้าใจจริงๆ นะครับ น้องสอนบ่แม่นสาวเปิดใจเลยครับ สาวบ้านๆ นี่แหละ มาทำงานอยู่ไทย เจอหัวหน้าสมคิดบนรถแท็กซี่ หัวหน้าสมคิดก็คิดว่าโสด แลกเฟซแลกไลน์ จีบไปจีบมาก็นั่นแหละครับ เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่เมืองไทย ไปๆ มาๆ แต่ว่าบ่ได้เช่าห้องอยู่นำกัน พอผมลงคลิปไปปุ๊บ โวยวายนะครับ เพราะว่าหัวหน้าสมคิดอนุญาตให้ผมลงโชว์ภรรยา โชว์น้องสอนนะว่าหน้าตาดีเป็นคู่รักแห่งปี ลงคลิปไปปุ๊บ แฟนอยู่บ้านน้องสอนเห็นบาดนี้ครับ กับครอบครัวแฟนน้องสอนน่ะ ตกใจนะครับ ว่ามีชู้กับหนุ่มไทยได้ยังไงนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็สงสัยมาโดนแล้วว่าน้องสอนนี่มีชู้กับหนุ่มอเมริกาที่เมืองนอกก็บ่เป็นหยัง อันนี้บ่ได้แตะเนื้อต้องตัวกัน แค่หลอกเอาเงินหนุ่มอเมริกาคนนั้น เดือนละ 200 เดือนละ 150 เหรียญ เดือนละ 300 เหรียญนะ เลี้ยงครอบครัวนะครับ หนุ่มเมืองนอกเนี่ยส่งเงินซื่อๆ นะครับนะ แขนบ่ได้จับ แต่ว่าหัวหน้าสมคิดนี่อยู่เมืองไทยก็น้องสอนไปมา ไปๆ มาๆ เจอกันนะครับ สามีมาทำงานบ่ได้ ยากเลี้ยงลูกสามคนนะครับ กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ คลิปผมนะครับ ผมบอกแล้ว ผู้ใดสั่งให้ผมลบคลิปแสดงว่าคนนั้นมีชู้แน่ๆ ผมลงคลิปเรื่องราว บ่ได้ลงคลิปในทางที่ลบ ผมลงคลิปในด้านบวก ให้ฮักแพงกันระหว่างหนุ่มไทยกับสาวลาวนะครับ บ่ให้หลอกต้มกัน มีแฟนก็ว่ามีแฟน บ่มีแฟนก็บอกว่าบ่มีแฟนนะครับนะ เรื่องใหญ่เลยครับเนาะ โอ้ ผมหนักเลย สิงห์เฒ่าไทยเฮาโดนเป็นชู้เขาโดยบ่รู้ตัว ผมก็คุยกับหัวหน้าสมคิดกับลุงปรีชาเมื่อคืน กับหัวหน้าสมคิดมาหาลุงปรีชานะครับ ปวดสมอง บ่ขับรถเลยครับเมื่อวานนี่ มาขอบคุณผม ขอบคุณเฮฟวี่ที่ลงคลิป ผมรู้เรื่องแล้ว บาดทีนี้ความจริงมันแตกแล้วว่าซั่น ผมได้คุยกับน้องผัวเขาแล้ว เข้าใจกันแล้ว บ่มีปัญหา ผมบ่รู้เรื่องว่าซั่น ผมเป็นชู้โดยบ่รู้ตัว โอ้ ก็เข้าใจอยู่ครับเนาะ มันผิดพลาดกันได้ครับ อันนี้บ่ได้โทษไผนะครับ ผมลงคลิปไปนี่ก็สิน้องสอนก็สิบ่พอใจอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่สามารถลงรูปได้ ถ้าลงรูปเขาสิบังคับให้ผมลบนะครับนะ ดังนั้นนี่แหละครับ หนุ่มไทยสาวลาว เบิ่งกันให้ดีนะครับ ว่าสาวลาวมีผัวอยู่บ้านบ่ สาวลาวก็เบิ่งหนุ่มไทยให้ดีว่าหนุ่มไทยยังมีเมียอยู่กับไทยบ่ หลายๆ คู่สิไปหมั้นไปขอกันปีใหม่ สิไปคบหากันปีใหม่นะครับเนาะ เบิ่งกันดีๆ ครับ บ่อยากให้หลอกต้มกันนะครับนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ลาวครับ นี่แหละโรงแรมลาว ห้องถูกๆ ครับ ห้องละ 150 บาท อยู่กลางป่ากลางดงเลยครับนี่ อยู่แคมทางนะครับเนาะ ผมก็ไปเที่ยวสาวกินนะครับ โอ้ ผมบ่อยากเว้าเรื่องแบบนี้ครับเนาะ หนุ่มไทยคนใดอยากมาก็มาได้ครับ สายผู้หญิงสายเที่ยวนะ สายฟาดมาเลยครับ ขาวจั๊วะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับนะ เรื่องราวความรักสองพระองค์รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว คลิปแรก 2-3 มื้อยังลงคลิปว่าคู่รักหวาน คู่หวานแห่งปีนะครับนะ กลายเป็นคู่เล่นชู้แห่งปีเลยครับ <laughs> โอ้ นะครับ ผมก็เลยมาฮอดมาถึงนะครับนะ ผมก็อยากรู้ความจริง ผมก็มาเข้ามาลาวเลยนะครับเนี่ย พิสูจน์ความจริงเลยครับนะ ท้าพิสูจน์เลย แม่นความจริงอีหลีครับนะ แต่ว่าน้องสาวของผัวน้องสอนก็หน้าตาน่ารักนะครับ คุยดีมีเหตุผล เพิ่นก็กลับมาจากไทยวานนี้นะครับ ผมก็นัดกันอยู่หมูกระทะ คุยเรื่องราวแบบนี้แหละครับ โอ้ หนักอยู่ครับเนาะ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่างงเลย สั่งให้ผมลบคลิป ทั้งๆ ที่ผมเล่าเรื่องราวดีๆ นะครับ แต่โป๊แตก มีผัวบ่ทันเลิกมาคบหนุ่มไทยนะครับ โอ้ เรื่องใหญ่เลยครับนะ หัวหน้าสมคิดกลายเป็นชู้โดยบ่รู้ตัวครับ คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับนะ จะจีบสาวลาวหรือสาวลาวจะจีบหนุ่มไทยก็เบิ่งกันให้ดีครับเนาะ บ่ซั้นมันสิผิดพลาดแบบนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ